ไอการที่ตัวฉันได้ห่างหายไป มันทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างและเหมือนมีบางอย่างมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วตัวตนที่แท้จริงของฉันและสิ่งที่ฉันต้องการซึ่งมันก็คือผ่านไป1 สัปดาห์ยังกับผ่านไป2 ปีเนี่ย <laughs> มีมคนไทยV111แม่งมีเอ็กโคซะด้วยเรามาพากมีมอย่างบ้าคลั่งกัน ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันและ นี่คือสิ่งที่กูเห็นมันก็เป็นขนมมันฝรั่งของพิกเกิลธรรมดาและเป็นขนมโปรดของใครหลายๆคนใช่แล้วและกูคือหนึ่งในนั้นรู้ไหมว่าพิกเกิลมันเห็นเราเป็นยังไง
ทำไมคนกินกูแม่งโลภจิตจังวะไอ้เวรเอ้ย
ฉันขอกินมันฝรั่งนี่หน่อยนะพิกเกิล เมื่อคุณกำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่ในความมืดมันก็คือสิ่งที่มึงมองไม่เห็นและมันก็มีแต่ความว่างเปล่าไงมันก็จะมีอีกคนจำพวกหนึ่งที่คิดแบบว่า
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
นี่มึงคิดอย่างนั้นจริงดิถ้าเกิดมึงเคยเจอผีสักครั้งในชีวิตมึงนะเวลามึงขับรถมึงจะหลีกเลี่ยงเส้นทางมืดๆเส้นทางที่แม่งคดเคี้ยวเส้นทางที่มันเป็นป่าลึกเส้นทางที่แม่งใกล้วัดหรือเส้นทางที่มันมีตำนานมาก่อนเพราะสิ่งที่กูกลัวกูไม่ได้กลัวเขาหรอกกูกลัวเขาตามกลับบ้าน ไม่มีครูบ้าที่ไหนพอจะมาสอนในสภาพอากาศที่มันเลวร้ายแบบนี้หรอกนะใช่ใช่ทั้งฝนฟ้าคะนองน้ำท่วมและพายุต่างๆมากมายในวันนี้ไม่มีใครกล้ามาสอนเราหรอกนะ <laughs> คุณครูสอนคณิต ทนได้นะนักเรียนอาจารย์จะไหว้ถึงโรงเรียนแล้วอย่างน้อยไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่อุปสรรคของอาจารย์วิชาคณิตแหละครับเว้นให้อาจารย์แผนกนี้เลย ถ้าดูจริงพวกนายต้องรู้ว้าวใจเย็นสิพวกเราเป็นแฟน NTR เหมือนกันไม่ทำร้ายนายหรอกนะพวกเราลงเรือเดียวกันแล้วงั้นตอบคำถามฉันมาเวลาที่นางเอกมันได้กับตัวโกงมันชอบพูดว่าอะไรแน่ใจนะว่าจะให้ฉันพูดออกไปงั้นก็ได้
ฉันชอบนายที่สุดเลย ลูกของนายไว้ทีหลังนะ รู้นั้นไม่ได้นะละลึกขึ้นอีก
โอ เคเราเชื่อนายแล้วนายเป็นแฟน NTR ตัวจริงผมไม่รู้เรื่องนะฮะอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังจริงๆนะคนดูรู้ไหมว่าการ์ตูนสมัยก่อนนะชื่อแม่งรุนแรงมากเลยนะเว้ยตายเพราะ
เฮ้ยนี่มันเชื่ออะไรของมึงเนี่ยโอ้โหไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาตั้งชื่อเรื่องแบบนี้จริงๆนะแม่งก็พูดชัดไป นี่คือสาเหตุที่คนอื่นเขาไม่กินเหล้ามันผิดศีลขาดสติไม่ดีต่อสุขภาพเหม็นกินเหล้า
ความปลอดภัยในการขับขี่และฉันก็แพ้แอลกอฮอล์
แล้วทำไมตัวคุณถึงไม่ชอบเหล้าล่ะรสชาติแม่งเหี้ยชิบหายแดกกันลงได้ยังไงแค่กูแดกไปคำแรกตั้งแต่เด็กกูก็เกลียดแม่งยันตอนโตเนี่ยกูเจอวีรบุรุษแล้วฮะที่เขาบอกว่าตอนเด็กจะไม่กินเหล้าน่ะแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
กูเจอกันแล้วคุณผู้ชมกูเจอเขาแล้วฮะ
ผู้หญิงไทยไหนที่คุณโปรดปรานมากที่สุดช่วยบอกเราหน่อยสิมีให้เลือกทุกสไตล์เลยทุกคนจะเลือกแบบไหนกันนะไม่ A B C ก็ G เนี่ยแหละที่คนเขาน่าจะเลือกเยอะกันนะ What the hell ทำไมเลือก H กันล่ะ H นี่ใครอ่ะ H นี่เป็นใครกัน
My God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
แน่นอนทุกคนน่ะเขาชอบมาริโอมัมมามี่
แต่มาริโอมันเป็นผู้หญิงเหรอวะ เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละว่ามีมนี้มันจะสื่อว่าอะไร
เขาเป็นคนฆ่าภรรยาของเขา แกเป็นไอ้ขี้แพ้ผู้หญิงคนนั้นเขาน่าสงสาร แกต้องได้รับโทษประหารชีวิต แกมันชั่วที่สุด ทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะปรับปรุงนิสัยเขาเอง เขาไม่มีทางเลือก เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้าใจผมอะที่กูไม่พูดงี้บ้างวะทั้งที่กูสองคนก็คือคนคนเดียวกันแค่มึงหน้าตาดีโรคก็ใจดีกับมึงนะเพื่อนเดี๋ยวคุณก็รู้ว่ามันคืออะไร
นี่มึงพากบ้าอะไรของมึงเนี่ยใครมันจะไม่รู้เรื่องวะ
แน่ใจนะว่าไม่รู้เอาล่ะครับตอนนี้โกกุลได้เจอเด็กหนุ่มปริศนาที่สามารถใช้พลังซุปเปอร์ไซย่าได้รู้ว่ายังว่ามันคืออะไรโอเครู้เลยเฮียแม่งแก่ชิบหายมีตัวอักษรให้คุณเพียง5อย่างคุณจะพิมพ์ตัวอะไรลงไปฉันพิมพ์คำว่าเลนน่ะส่วนฉันก็ engineering ที่แบบว่าวิศวกรน่ะเขานี้ถูกแบนไปแล้วเพราะเป็นการใช้คำที่ไม่เหมาะสมเรื่องดำๆนี่กูชอบจริงๆคุณว่าคำนี้มันคืออะไรครับมีคำว่าเพื่อนเขียนอยู่ตรงนี้และข้างล่างล่ะมันคืออะไร
อะไรแข็งมึงบอกกูมานะอะไรแข็ง
เพื่อนเป็นสายแข็งไงครับเขาไม่เขียนคำว่าควยลงไปหรอกครับเชื่อผมสิถ้ากล้าเขียนลงมาก็ใจกล้าไม่เบาอะครับและยิ่งทำเป็นรุ่น Limited Edition เนี่ยกูว่าคนไทยแม่งตามหากันได้ควัก ถ้าอยากเล่นเกมให้สนุกมันก็ต้องเล่นเกมในสถานที่จริง เล่นได้นะครับแต่อย่าไปคิดทำจริงเชียวนะเรื่องบางเรื่องให้มันอยู่ในเกมก็พอนะครับเดี๋ยวเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยผู้ใหญ่บางคนมันจะโทษเกมเอานะครับ แคปชั่นเสียเหงื่อให้น้ำตาดีกว่าเสียกีฬาให้ยาเสพติดอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยยาเสพติดคนเสพขายคนตายติดคุก What the fuck อันนี้ตอนทำป้ายเนี่ยคิดอะไรในหัวหรือเปล่าเนี่ยนี่กียูเห็นแบบนี้นะฉันคือเจ้าปลาที่กำลังจมน้ำด้วยนะโทษโทษโทษทำมาเป็นอู่กูเคยรดน้ำต้นไม้ตอนฝนตกด้วยนะเว้ยกูเป็นคนดีสัตว์พวกมึงสองตัวเนี่ยแม่งพอๆกันเลยก็ว่าทำไมเขาจับพวกมึงมาจิ้นกัน